แล้วตอนนี้กำลังพาคนสวยไปหาซื้อน้ำนะใช่ไหมเธอวันนี้เธอจะกินน้ำอะไรคะ กินน้ำอะไรแมสก็ไม่ใส่เนี่ยตลอดเลยเนี่ยออกจากบ้านไม่ชอบใส่แมส
เองเหมือนข้าไม่เคยใส่
เรานี่ก็ใส่นี่ไง
ตอนขาไปใส่ไม่ใส่เออข้าก็มองอยู่
ใส่ดี โอ้ยมั่วมั่ว
เองก็มั่ว
จะกินน้ำอะไรลงไปสั่งเอาตังค์มาด้วย วันนี้นางมีตังค์นะ101แม่สงสัยแม่น่าจะให้มานะครับ
อ้าวปากแกเหรอ
นี่เหรอร้านนี้เหรอ ใช่ไหม
ใช่ปะแก
ใช่ดิใช่ดิ
ใช่เหรอ
เธอกินน้ำอะไร
ข้าสั่งเหรอ
เดี๋ยวเราใส่แมสเอาแมสให้เธอใส่ก่อน ตัดผมได้นะผมยาวแล้วเนี่ย
ให้แกตัด
โอ้ยตัดไม่เป็นหรอกเราน่ะ โอ้ยขอโทษเสร็จแล้วได้แล้ว อะไรเธอก็เดินไปคนเดียวสิไป โอ้ยโอ้โอ้โอ้ไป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  เออเราถ่ายวิดีโอเฉยเตือนไปแล้วเนี่ย
เอาชาเขียวกับชานม
แล้วเธอไปหกล้มตรงไหนเนี่ยหัวเข่าถลอกหมดเลยเนี่ย
ใครเองอ่ะ
ฮะ
ใครเอง
ไปล้มตรงไหนเนี่ย
ที่บ้านข้านะ
ไปทำยังไงให้ล้มบอกก่อน
ข้ารู้เอง
ล้มเองสะดุดล้มเหรอ
อืม
แล้วเธอก็ไปแกะแผลใช่ไหมเนี่ย
หายแล้วไม่ได้แกะ
แล้วทำไมมันแผลตกสะเก็ดมันเลือดไหลออกอย่างนั้น
มันลุกออกมาเอง
ดูดิ โอ้โหแผลประสบการณ์เยอะเหลือเกินนะเราเนี่ย
เดี๋ยว แกจะเยค่ะคุณรอน
<laughs> โอเคหนึ่งสอง เนี่ยถามหน่อยเวลาเราอยู่ด้วยทำไมเธอต้องเอาขากางเกงขึ้นตลอดเลย
ร้อน
อ๋อร้อนเหรอ เธอไม่ใส่กางเกงใส่กางเกงในใจเกเรไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเราซื้อให้เอาไหม
คืออะไร
กางเกงในใจเกเรไงกางเกงในพี่โตไง
ไม่เอาเอาแบบสไตล์ข้าชอบ
หรอชอบสั้นๆ
<laughs> ไม่ใช่ทำไม
เนี่ยเดี๋ยวผมยาวเนี่ยรังแคเต็มหัวเลยเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้เดี๋ยวเราพาไปร้านเจนิ่มไปสระผมด้วย
ไป
ไปทำอะไรให้มันเสร็จก่อนเราก็ยัง
ตัดเลย
เพิ่งฝึกเสร็จ ตัดเป็นทรงอะไร
ฝึกอะ เอาทรงแบบแกเนี่ย <laughs> ข้าชอบ
ใช่เหรอ มัน ไม่สวยนะถ้าทรงแบบเราว่ะ
สวยแค่ไหนข้าไม่เอาหรอก
ทำไมอ่ะเธอต้องเอาแบบทรงแบบสวยๆสิ
เอาทรงเหมือนแกอะ
ได้ดิเดี๋ยวเราพาไปร้านเจนิ่ม
มึง
เดี๋ยวพาไปทำสวยวันนี้เดี๋ยวพาไปทำสวยเราได้คอนเทนต์แล้ววันนี้พาคนสวยไปร้านเสริมสวยกันดีกว่า
บอกไปดีกว่า
ไปไหมเดี๋ยวเอาน้ำก่อน กาแฟเอาไหม
เอา
เอากาแฟอะไร
เอาไม่เหมือนกันอะข้าจำได้
<laughs> เดี๋ยวไปดูให้ เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
75 บาทนะโอเค
ทอนเลย
นั่งก่อนเขายังทำไม่เสร็จ จ่ายตังค์ไปค่ะ
ไอ้ยไอ
75ให้ไป100 75ทอนเท่าไหร่
ฮะ เธอที่แกบอกนะ
<laughs> ตอน25มานี่เราถือช่วยมาถือแก้วถือกาแฟไป
จะตัดผมมาตัดผมมันดิ
บ้าเดี๋ยวตอนบ่ายค่อยมาตัดเราเอานี้ไปส่งใครฝากซื้อเนี่ยถามก่อนเร็ว ใครฝากซื้อ
ข้าสั่งไว้ก็ต้องรีบไปไหน
อ่า
จะถามข้าทำไมล่ะ
เออ
เออมาด้วยกันจะถามได้ทำไมเนี่ย น้องหมดเลยอะ
ไป วันนี้คุยกับ FC ก่อนเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายๆน่าจะพาเดี๋ยวเราพาคนสวยไปทำเสริมสวยกันนะตัดผมสระผมอะไรมันเรียบร้อยโอเคไหมเดี๋ยวตอนบ่ายเรามารับนะ ไปทำร้านเจนิ่ม
ไปทำเลย
โอเคเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
โอ้ยเสียลมแกเลย
เออเดี๋ยวเราพาไปเอาเดี๋ยวตอนเดี๋ยวเราจะมารับนะ
ใช่
ใช่ค่ะไปบ๊ายบายเอาไปให้เขาด้วยเอาไป เปิดประตูออกไป
ปีบทำไมนี่เปิดสิคะ
เธอก็เปิดสิเออ เอา โอเคไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อย่าดู
อย่าดมเรา เอาปิดประตูปิดประตูได้แล้ว
ห่วงเลยอ่ะ
โอเคไปแล้ว